สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านมากินบ้านสวนครับผมเฮ็ด้อยู่ร้าน
สวัสดีจ้า เอาเฮ ยมื้อนี้ ตำข้าวโพดไข่เค็ม
เหลืองเออเห่อเลย
หอย
โอ้ยมีทุกอย่าง ซี่โครงก็มีกบก็มี
<laughs> หอยดอง
มีหลายอย่างใส่ละสมตอนว่าเดี๋ยวมากิน้
<laughs> หอย โอ ยบ่แล้วดอก
โอ้โห
ขาดเธอ ขาดเธอ
เอาไปตองว่างละนี่ละว่างเคียงๆละ
อันนี้เอา
ตามถนัด
ไป
ตามถนัด
มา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 กินข้าวแล้วก็สิเก็บผัก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
พอได้ข้าวแล้วบ่โอ้ยโอ้ย
เอามา บ่เน้นเข่าดอกมื้อนี้เน้นกลับอย่างเดียวเลย
แม่นบ่ท่านได้กินตำข้าวโพดจักเทื่อ
อยู่ร้านก็มีขายอยู่ดอกครับผมใครจะกินก็ได้ พอได้ออมแอมอยู่
อ่ะยาวหลายเถาะ กินมื้อนี้พาน้องไปเล่นวัดเด้อ
สี่ มื้อนี้มีสี่โครงเนาะ
ซี่โครง นายฮ้อยมัก ยายนุ่งก็มักตัวนี้กับตัวนี้
นี่ครับผม
มา โอ้ย
ว้าวหลายใหญ่ห้าง
กินเถาะกินเถาะกินเถาะมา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 พี่น้อง
กิน
กินตำข้าวโพดมัน ต้องรุ่นนี้โอ้ยลูกโดด
อื้อหือ
ถ้ามากินเมี่ยง
ท่านผู้ชมทั้งบ้านอย่าอิจฉานะครับผม
เฮ็ดเวียกแล้วจังได๋มา
แมน
เก็บร้านแล้วจังได๋มา
แซ่บคัก
อีกครึ่งหน่อยก็น้ำ เอาน้ำมันพร้อมๆจังนัว
ตำหอยดองข้าวโพด ไข่เค็มโอ้ยสารพัดเลย โอ้เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
ปิ้งกบกันนะ
ดูสมตอน ต้องบอกพริกใส่ จังซี่
โอ้
ได้พริกมันจืดจัดดีป่ะ
ปิ้งกบกำลังพอดีกิน มื้อนี้ตำให้ลูกค้ายายนุ่งก็เลยคิดอยาก ปกติเฮ็ดคลิปมาแต่ว่าจักปีแล้ว <laughs> บ่เคยกินตำข้าวโพดจักเทื่อ มื้อนี้ชวนพี่น้องมากินตำข้าวโพด
สมตอนเด้อใครอยากสั่งสมตอนก็ทักเข้ามาครับผม มีบริการทุกมื้อ สะอาดถูกหลักอนามัย
โอ้แซ่บเลยเนาะ มันออกรสเปรี้ยวหวานนะพ่อเนาะ แซ่บคล้ายๆตำไทย
ตำพวกนี้มันต้องออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน มันจะแซ่บ ซี่โครงหมูย่างสูตรนายฮ้อยเองครับผม เป็นสูตร พิเศษเฉพาะที่ร้าน กระดูกร่อนเลย ผมไม่ติดกระดูก ใครมากินก็ติดใจทุกคน
หอมสมห่วยๆอยู่ กินขอจะข้ามกันนะ มันสิเป็นสร้าง <laughs> คือจะจุว่ามันสิเป็นสร้าง
พี่เบิดแล้วบ่ มาเด้อพี่บุญเสริมเด้อ พี่บุญเสริมขอนแก่นเด้อมาเด้อ คุณแม่หยังอ่ะอยู่ศรีสะเกษ จำชื่อเล่าบ่ได้มาเด้อมาเด้อ
เอิ้นทุกคน FC มาเด้อ FC น้องน้าฮ้อย ทุกผู้ทุกคนมากินนำกัน สับปิ้งกบ มื้อนี้ปิ้งกบก็ขายดีดี
คนมักกินของแปลก เห็นปิ้งกบแล้วคิดฮอดบ้านเขาเจ้าว่า เดี๋ยวเห็นกันโดด
เพิ่นสั่งยายนงก็เลยเอามาปิ้งขาย ก็เลยได้ปิ้งตลอด
เสือย่างก็มีเหมือนนะ เสือย่างจากเตาฮ้อนๆ คุยน้ำจิ้มตำหุ่งไปเลย บุยใส่ตำ ขนมจีนพ่อ
พี่ดอกเด้อของหมักยายนง ทุกคนบ่กินกบกับยายบาเด้อ อย่าด่ายายนงเด้อ
บ้าเสือย่างนี่มันดิ เสือย่าง พริกหลอ ส้มตอน ใครต้องการส้มตอนก็ นั่น 063 237 2050เด้อ
เบอร์ยังก็
063
063-237-2050โอ้ไข่เค็มกับมันดีดิ
กินข้าวอยู่ตรงไร่ตรงนาสิมันม่วนอีกแบบหนึ่ง มันได้ฟีลอีกแบบหนึ่ง
ฟังเสียงนกป่า <laughs> กินอยู่เฮือนได้ฟังเสียงนกบ้านเนี่ย
นกยายปู่ ยายปู่ดีเด่น
อืม
ใครจะมากินข้าวก็ ทักมาในเพจก็ได้ครับผม เดี๋ยวนี้ก็เบิ้งเพจอยู่ประจำเนาะ ทักมากับสั่งมาซี่โครงย่าง ทำมาสวยกับบ่ได้กินแล้ว เบิด กินอิ่มแล้วกระดูกเต็มโต๊ะอยู่ <laughs> มัน แฮนกระดูก แฮน
อย่างตับ
แฮนจนม้าอายมันเนาะ มันไม่เนื้อ
<laughs> ไงบอก
โอ้ จีดจานเลยบัด ขึ้นสมองเลย
แซ่บ
ว่างๆก็ เข้าไปเบิ่ง สินค้าใน TikTok ให้นายฮ้อยเด้อ นายฮ้อยก็เปิดออเดอร์สินค้าอยู่ใน TikTok พร้อมครับผม ครับว่างก็แวะๆเข้าไปเบิ่งนะครับผมจะต้องการนั่นก็ซื้อเลยครับผม ใครอยากได้ไม้กงไม้กวาดมีเบิดทุกชนิดล่ะนี่ กดรูปโปรไฟล์เสร็จแล้วก็เข้าไปตะกร้า
โอ้ลูกโดด
ซื้อก็ซื้อเดียวกันละนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮาอ่ะ
หมดเลย
ซื้อคือกันเบิด
ปานปลาดุกขอกเนาะ หัวปลามันซ่อมกัน ครับ
โอ้ยามมื้อๆมากินข้าว หิวบ่ พอมากินข้าวอิ่มอ่ะ
จุกเลยติ
จุก
งมา
หยัง เนี่ย โอ้ยป่านนี้ค่อยมาคิดพ้อ คือบ่กินข้าวทีหลังไปเลย สายบัว
เอาบ่
บ่
นี่น้องมักแท้ๆเลยสายบัว
พุ่น ฮ่าอิ่มบัดเนี่ย เอาให้เพิ่นกินก่อน จังได๋ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อจังได๋ก็ได้ถือว่าสงสารลูกนกลูกกา มาเป็นหมู่เป็นพวกกันแล้วก็รู้จักกันล่ะครับผม รู้จักฮักแพงกันแล้วก็ ติดตามกันต่อไปครับผม ก็สิกินแบบวิถีบ้านๆเฮานี่แหละครับผม บ่มีหยังหรูหราอลังการมากมายดอก ไปกินแบบบ้านเฮาเลยเนาะ
จังซี่ก็แซ่บแล้ว
ให้แซ่บกว่านี้ก็บ่มีล่ะครับผม ไปกินอย่างอื่นคือสิกินบ่เป็นนำเขาเจ้าดอก เดี๋ยวสิไปหาตั๋วว่ามันแซ่บ
มันเป็นจะน้องปิ้งกบก็แซ่บแล้ว
เฮ็ดคลิปนี่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็อ้วนนะครับเด้อ กินหลายๆสังเกตมึงโลด ไผเฮ็ดคลิปนี่
นี่มือละคาบได้กินเขา
<laughs> กินแล้วนอน
แต่เกือบสองคาบนักกว่านี้
เงินแต่พวกพ้นอันโลกอัน ว่ามันอัน3คลิปต่อมื้อเห็นไหม แต่ผู้ขาเนี่ยลงอันมื้อละคลิปนึงก็โอ้ย คันว่าอิ่มแล้วก็ไม่อิ่มอีหลี เอาละบอกคุณแม่
อิ่มแล้ว
อิ่มคักแม่นวะ
แม่น
อาร์ตอาร์ตอาร์ตปานเถื่อนบังไฟ
เต็มที่
ครับผม แล้วเราที่นี่ก็ ฝาก ก็มาก้มแพงถึงทุกคนแหละครับผมอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนเด้อ
จ้า
อย่าเจ็บอย่าจน
ลมหนาวกำลังมากก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ
สุขภาพให้ดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า